วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ หลักสิบบนนะครับท่านผู้ชมชอบเลขอะไรนะครับ ซึ่ง 2 ตัวบนที่ผมเทียบกับแต้มรวมนะครับทำไว้ จะมีอยู่ 4 ตัวนะคี่มี 2 ตัว แล้วก็เลขคู่มีอยู่ 2 ตัวนะครับ เอามาดูว่าสูตรนี้มันจะชนที่เลขอะไรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง 2 สูตรกันก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้งนะครับ บวกหลักสิบท้ายครั้งที่ 2 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ บวก 8 คงที่ ได้ เลขเด่นแล้วก็บวก1นะครับ ก็จะได้ตัวเด่น 2 ตัวนะครับ สูตรที่ 2 หลักพันบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่ 2 บวกหลักสิบท้ายครั้งที่ 2 บวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3นะครับ มาดูสถิติที่ผมทำไว้ย้อนหลังแล้วกันนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก 789 นะครับ งวดแรกเห็นไหมครับ 89 กับ 58 ชนกันที่เลข8ในชนกันที่เลข8นะครับ 8 ก็เข้าในตำแหน่ง 10 บนนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ 90 กับ 03 ชนที่เลข0นะครับ ชนที่เลข0ผลรางวัลออก 805 นะครับ 0 นะครับ ก็เข้า 10 บน ถูกเป็นงวดที่ 2 งวดถัดมา 90 กับ 69 นะครับ ชนเลข 9 นี่นะครับ จะได้เลข 9 รางวัลออก 093 9 ก็มาในตำแหน่ง 10 บนนะครับ งวดถัดมานะครับ 90 92 นะครับ ชนที่เลข 9 ได้เลข 9 ตัวเดียวนะครับ รางวัลออก 196 9 ก็มาในตำแหน่ง 10 บนนะครับ งวดถัดมานะครับ 12 กับ 81 ชนที่เลข 1 ชนที่เลข 1 ออก 519 เลข 1 นะครับ เข้าในตำแหน่ง 10 บนนะครับ งวดถัดมานะครับ 12 กับ 14 ชนที่เลข 1 ชนที่เลข 1 นะครับ ได้เลข 1 ตัวเดียว ออก 411 นะครับ เลข 1 ก็เข้า 10 บนนะครับ เข้า 10 บน งวดถัดมานะครับ 01 กับ 14 ชนที่ เลข1นะครับได้เลข1แล้วก็ออก417นะครับ417 1ก็เข้า10บนนะครับก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับ45กับ58เลข5นะครับเลข5คือตัวที่ชนนะครับ ออก652นะครับเลข5ก็เข้า10บนนะครับ เข้า10บน งวดถัดมานะครับ78กับ70ชนที่เลข7ได้เลข7นะครับตัวเดียวนะครับ ออก873นะครับเลข7ก็เข้า10บนนะครับ แล้วงวดที่ออก907 90กับ70ชนที่เลข0นะครับชนที่เลข0ได้เลข0ออก907นะครับ0นะครับ เข้าในตำแหน่ง10บนนะครับแล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปนะออก906นะครับสูตรแรกได้01สูตรที่2ได้70ชนที่เลข0นะครับชนที่เลข0แล้วก็ออก906ก็ ถูกอีกนะครับนี่ถูกอีก สถิตินะครับย้อนหลังไปมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนั่นแหละครับ แต่งวดที่จะถึงในวันที่2พฤษภาคมนะครับ มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะครับมาดูว่างวดใหม่10บนทั้ง2สูตรจะได้เลขอะไรนะมาดูสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ใช้หลักพันเลข4บวกหลักร้อยบนเลข9บวกหลัก10บนเลข0บวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ3บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข5บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง1 1ได้2บวก8บวก8คงที่นะครับ4นะครับบวก9ได้13 13บวก3ได้16 16บวก5 21 21ก็เป็น31นะครับ ได้เลข1สูตรแรกนะครับสูตรที่1นี่มันบวก1นะครับบวก1 1บวก1ได้2นะครับ1กับ2นะครับในผลลัพธ์ที่คำนวณได้ในสูตรที่1 1 2นะครับ คาดว่าน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับไม่1ก็2มาดู สูตรที่2นะครับ ซึ่ง ในชุด2ตัวบนที่เทียบไว้1กับ2ก็มีหมดเลยนะครับนี่1ก็มี2ก็มีนะครับแต่จะเป็นตัวไหนนะครับก็สวัสดีคุณทัศนีวันด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม1 2ก็ติดอยู่ใน10บนที่ชนแต้มรวมไว้นะครับมาดูสูตรที่2นะครับว่าจะได้ เลขอะไรนะครับ สูตรที่2ก็จะใช้ หลักพันบวกกัน3ครั้งนะครับ3 4 12นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนเลข6บวก10ล่างเลข7บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12บวก10หน้าครั้งที่2เลข7แล้วบวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข5นะครับ บวก2บวก2คงที่12บวก6 18 18บวก7 25 25 26 27 27 37 37ก็เป็น44 44 49 49 50 51นะครับ51ได้เลข1 1นะครับสูตรนี้ สูตรที่2สูตรที่2บวก3นะครับ สูตรที่2บวก3 1บวก3ได้4ได้1กับ4นะครับ ได้1ได้4ตัวเลข ชนกันที่เลข1นะครับชนกันที่เลข1ไม่รู้ท่านผู้ชมชอบเลขอะไรนะแต่สูตรมัน นี่มันได้เลข1ครับ12กับ14นะครับมันจะเหมือนกันกับงวดนี้นี่12 14นะครับชน1แล้วก็ออก4 1 1นะครับ งวดนี้ ต้องดูว่า12กับ14ชน1นะครับ1นะครับผมมันจะมา10บนจริงหรือเปล่านะครับ รอดูในงวดวันที่2พฤษภานะครับเราถึงจะรู้คำตอบตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้า1นะครับมาจริงนะครับ จะมี16นะครับ17 18 19 13นะครับ ที่เป็นตัวเด่นที่เทียบแต้มรวมแล้วนะครับ แต้มรวม2ตัวบนจะมี7 8 9 0 4 10บนจะมีทั้งสูตรที่เป็นเลขคู่และก็เลขคี่นะครับ สูตรที่เป็นเลขคู่ก็จะมี2กับ4แต่ถ้าเป็นเลขคี่เมื่อไหร่จะเป็น1กับ3คู่คี่ต้องดูว่าสูตรไหนจะเข้านะครับแต่สูตรนี้มันชนที่เลข1นะครับ ชนที่เลข1ก็จะมีตัวเด่นอยู่5ตัวนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบ10บนตัวนี้ก็รอดูสูตรใหม่นะครับมีหลายสูตรนะครับ แต่เลขนี้เป็นเลขที่ผมชอบ <laughs> ผมก็บอกเลยนะชอบเลขนี้นะครับชอบเลขนี้ ส่วนสูตรอื่นนะครับหลักร้อยหลักหน่วยนะครับทำข้อมูลเสร็จ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูนะครับ เพราะว่าหลักร้อยนี่ก็ ทำข้อมูลไว้แล้วนะครับแต่ต้อง มาเขียนข้อมูลลงใส่สมุดก่อนนะมันใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงให้ทีละหลักนะครับจะมีสูตรเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2ที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ แม้แต่สูตร3ตัวบน8ชุดตรงนะครับสูตรใหม่นะครับ ก็จะทยอยลงให้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นทำคนเดียวบางครั้งก็อาจจะไม่ทันนะ <laughs> ไม่ทันอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับก็ค่อยทำไปทีละสูตรแล้วกันนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะเลขหนึ่งผมว่าก็มีโอกาสนะงวดนี้นะครับ เลขหนึ่งก็มีโอกาสเพราะว่า สูตรวิ่งบนนะครับนี่นะครับ สูตรวิ่งบนนะครับ จะมีสูตร01อยู่นี่นะ เลขหนึ่งก็จะติดห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ แต้มรวม2ตัวบน ยังไม่ได้ลงเนาะอันนี้เป็นแต้มรวม3ตัวนะ แต้มรวม2ตัวบนสูตรที่เป็น2ตัวยังไม่ได้ลงเนาะมีแต่สูตร5ตัวนะครับ แต้มรวม2ตัวบน5ตัวแต่สูตร2ตัวเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับ วิ่งบนที่เป็นเลข1ก็มีนะ01นะครับ มันก็มีโอกาสมานะครับเลข1ตรงนี้ และมันไม่ได้มีแค่2สูตรนี้ผมบอกเลยว่าเลข1มันไม่ได้มีแค่2สูตรนี้มันมีสูตรอื่นอีกนะครับ แต่นะครับถ้าผมลงเยอะไปเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับเอา2สูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันมีมากกว่า2สูตรนี้นะเลข1ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ลงหลักร้อยหรือยังนะครับคุณรุจิราพรนะครับยังนะครับ หลักร้อยข้อมูลนะเตรียมไว้หมดแล้วนะครับเหลือแต่มาต้องมาเขียนใส่สมุดแบบนี้แล้วมาลงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าระหว่าง หลักหน่วยกับหลักร้อยตัวไหนเสร็จก่อนก็จะลงตัวนั้นนะครับร้อยบนกับหน่วยบนนะครับตัวไหนเสร็จก่อนก็จะลงตัวนั้น อันนี้เอา10บนไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่วงเย็นนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับจะลงหลักร้อยหรือหลักหน่วยก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับสูตรไหนเสร็จก่อนก็จะลงให้ก่อนนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ